มาจ้าบะหมี่แคลต่ำบะหมี่สาหร่ายนะคะ ที่คนฮอตมากๆ คนฮิตมากๆคุณพี่วันนี้ราคาเหลือแค่ 129 บาท มาสั่งซื้อในไลฟ์น้องได้เลยแม่ ตัวนี้นะไม่ต้องต้มนะคะ สามารถแกะแล้วก็พร้อมทานเลย วันนี้เหลือแค่ 129 บาทเท่านั้นเลยจ้ะจากราคาเต็ม 200 บาทนะคะ ใครจะกดใครจะเก็บใครจะตุนใครจะไปเอาไปรีวิวนะแม่ กดในไลฟ์น้องได้เลย เพราะว่าวันนี้ราคา flash sale จากพี่ๆสาจากราคาเต็ม 200 บาท วันนี้น้องเปิด flash sale ให้เลย เหลือเพียงแค่ 129 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วได้ป้าย Top Choice ด้วย 1 กระปุกก็คือ 1 เสิร์ฟทานได้ 1 คนก็คืออิ่มอร่อยกันไปเลย มาพร้อมกับซอสหม่าล่านะคะ สามารถไปปรุงรสเพิ่มเติมได้เลย ใครอยากใส่อะไรเพิ่มเติมคุณพี่ใส่ได้เลยใส่แซลมอนใส่กุ้งโอ้โหก็คือยิ่งอร่อยไปอีก ตัวนี้แคลต่ำนะคะ low cal ไม่มีคอเลสเตอรอลสายสุขภาพทานได้เลย วีแกนทานได้ไหมวีแกนทานได้เจทานได้จ้ะพี่จ๋าตัวนี้ 129 บาทจำนวนจำกัดนะคะตะกร้าขึ้นฮอตแล้วค่ะ ใครไม่ทันรอบนี้ไปจ่ายราคาเต็มได้เลย ราคาเต็ม 200 บาทนะแม่วันนี้น้องเปิด flash sale ให้อยู่เหลือแค่ 129 บาทจำนวนจำกัดจ้ะพี่จ๋าตอนนี้ตะกร้า flash sale ฮอตแล้วค่ะคุณพี่โอ้โหแอดมินบอกว่ารัวไม่ไหวคุณพี่เพิ่มสินค้ากันรัวๆเลยนะคะ รีบกดชำระเงินได้เลย ใครไม่เห็นราคา 129 บาทพิมพ์มาสอบถามได้เลย หรือใครบอกว่าอุ้ยได้ราคา 119 บาทมีนะแม่ มีคนได้119 บาทน้องเห็นคอมเมนต์แวบๆนะคะ พี่ๆพิมพ์เข้ามาได้ 119 บาทค่ะ กดได้เลยค่ะพี่ๆได้คูปองพิเศษไป ใครอยากได้คูปองพิเศษพิมพ์มาบอกน้องได้ พิมพ์มาบอกน้องได้ พิมพ์มาสอบถามได้เลยแม่เดี๋ยวน้องเปิดคูปองให้เลยนะคะ ลูกค้าใหม่กดติดตามได้เลยค่ะพี่ๆจ๋านะคะ ลูกค้าใหม่น้องให้กดติดตามเนาะเดี๋ยวน้องเปิดระบบคูปองให้เลย วันนี้ราคา flash sale 129 บาทไม่พอ ใครอยากได้ถูกกว่านั้นคุณพี่พิมพ์มาบอกได้เลยค่ะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวน้องเปิด flash sale ให้เลย ตัวนี้สายสุขภาพกดไปได้เลยค่ะ 1 กล่อง 129 บาท แค่แกะก็คือทานได้เลย ไม่ต้องต้มไม่ต้องเสียเวลาเนาะแม่ แล้วก็ไปหาผักไปหาแบบเนื้อสัตว์ต่างๆนะอยากกินปลาอยากกินกุ้งอยากกินแซลมอนนะมาเพิ่มเติมได้เลย โอ้โห มันแซ่บมาก แล้วก็มีซอสหม่าล่าให้ด้วย ตัวนี้ก็คือนัวสุดๆเลยค่ะคุณพี่จ๋าไม่มีโซเดียมไม่มีแคลนะคะ ตัวนี้แคลต่ำไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย ทานกับอะไรก็อร่อย เส้นเขาจะมีความหนึบๆหนับๆนะคะ ใครที่เป็นสายแบบว่าเส้นแบบหนึบๆหนับๆนี่กดไปได้เลย บอกเลยกรุบๆอร่อยค่ะแม่เหมือนเส้นบุกเลย แต่ว่าตัวนี้เป็นเส้นบะหมี่สาหร่ายนะคะอุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุสูงมากๆเลย มาพร้อมกับซอสหม่าล่าด้วย แล้วตัวนี้ได้ป้าย Top Choice ค่ะแม่ขารีวิวฉ่ำนะคะ ตัวนี้คือคนกดกันมารีวิวเยอะมากๆเลยพี่ๆจ๋าใครอยากลองทานนะคะอย่างน้องเนี่ยซื้อไปทานแล้วโอ้โหแม่ ทานคู่กับอะไรก็คือเลิศแล้วที่สำคัญคือได้สุขภาพดีด้วย วันนี้เหลือแค่ 129 บาทจ้ะพี่ๆจ๋าตอนนี้สต็อกเหลือน้อยแล้วนะตะกร้าขึ้นฮอตไม่ไหวแล้วจ้ะแอดมินบอกเหลือไม่ถึง 5 ออเดอร์สุดท้ายใครเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่นะคะ ตอนนี้รีบกดชำระเงินได้เลย ใครไม่ชำระเงินรอบนี้นะแม่ไม่ทันแน่นอนไปจ่ายราคาเต็ม 200 บาทได้เลยนะจ๊ะใครไม่เห็นราคา 129 บาทพิมพ์มาสอบถามได้เลย มีพี่ๆได้ไป 119 บาทด้วยนี่คุณพี่บอกว่าสั่งซื้อแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพี่ขารอรับสินค้าได้เลยนะ เดี๋ยวน้องแพ็คออเดอร์ให้เลย วันนี้บะหมี่สาหร่ายแคลต่ำ129 บาทเท่านั้นจำนวนจำกัดนะคะ ใครกดไม่ทันคุณพี่พิมพ์มาสอบถามได้เลยนะ